vivo x sixty Pro ห้า จี
มือถือกล้องเทพร่วมกับ Zeiss คุ้มไหมถ้าจะซื้อ ถ้าพูดถึงมือถือที่เด่นเรื่องกล้องเนี่ยเชื่อว่าทุกๆคนต้องมี vivo อยู่ใน list ใช่ไหมคะ อย่างออยเนี่ยชอบ Beauty Mode ของเขามากๆ เพราะว่าถ่ายสวยแล้วก็คมชัด ซึ่งวันนี้ออยกลับมาพร้อมกับ
vivo x sixty Pro ห้า จี
เขาได้ร่วมมือกับ Zeiss แบรนด์เลนส์ชั้นนำระดับโลกที่ทำให้ไม่ใช่แค่ Beauty Mode แต่ถ่ายทั้งหมดเนี่ยสวยมากขึ้น จะคุ้มหรือเปล่าถ่ายสวยจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ออยมาลองให้ดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยตัวนี้เขามีกล้องหลังมาให้ สาม ตัวนะคะ ก็คือเลนส์ wide เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto สังเกตว่าตัวนี้จะไม่มีเลนส์ Portrait แยกเหมือนรุ่นก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าการถ่าย Portrait เนี่ยเขาจะถ่ายในเลนส์ wide เลนส์หลักนั่นเอง เริ่มที่ตัวเด่นอย่างกล้องหลักกันก่อนเลยนะคะ ดูจากภาพเนี่ยภาพก็คมชัดรายละเอียดดีมิติต่างๆ เก็บมาครบเลย จะเห็นว่าสีออกไปทางค่อนข้าง contrast สูง สีโทนจะเป็นแบบเข้มๆทึมๆนิดนึง ซึ่งวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ ท้องฟ้าก็เลยอาจจะทึมๆ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยจะเป็นโทนเข้มอยู่แล้ว ออยว่าเป็นโทนที่หลายๆ คนชอบนะ ซึ่งออยว่าเนี่ยดูแปลกตาจากปกตินะ เพราะว่าปกติกล้อง vivo เนี่ยจะออกไปทางสว่างไม่ก็จะติดเหลืองนิดหน่อย ที่สีเป็นแบบนี้น่าจะเพราะเขาพัฒนากล้องร่วมกับ Zeiss เลยได้จุดเด่นเรื่องของ contrast ของเขามาด้วยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราถ่าย portrait เนี่ยเขาจะแนะนำให้เราถ่ายห่างจากแบบในระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ถึง สองจุดห้า เมตรนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เวลาเราถ่าย portrait เนี่ยต้องห่างกับกล้องหน่อยเพื่อจะได้มีความหน้าชัดหลังเบลอเนาะ พอถ่ายครึ่งตัวจะเห็นเลยว่าหน้ากับ background เนี่ยตัดกันอย่างชัดเจน แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะ ปรับ bokeh ได้หลายระดับเลยค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ปรับเป็นกลางๆจะดีกว่า จะได้ดูลึกอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดถ่ายไฟตอนกลางคืนเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มกิมมิคให้ภาพได้อีกเยอะเลย หรือว่าเราจะแต่งเพิ่มเป็น bokeh แบบวนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจะเหมือนของเลนส์ Zeiss Biotar เลย มีให้เล่นกันด้วยนะ อีกอย่างกันสั่นของกล้องหลักก็ทำได้ดีขึ้นนะคะ เป็น gimbal สองจุดศูนย์ สำหรับออยแล้วใช้ถ่ายทั่วไปเนี่ยก็ work เลยค่ะ ถ่ายง่ายจับภาพแม่น แถมมีลูกบอลกันสั่นให้ด้วยนะคะ นี่ตามนี้เลย คอยเตือนให้เรามือนิ่งๆนะคะ คนมือสั่นอย่างออยเนี่ยถูกใจเลยค่ะ จะได้ถ่ายภาพแบบไม่เบลอนะ ออกมานอกสถานที่แบบนี้จะไม่ถ่ายเลนส์ ultra wide ก็ไม่ได้นะคะ ต้องถ่ายนะ จะได้ภาพแบบหลายๆ มุมไม่ซ้ำกัน แล้วก็เก็บวิวครบ เนี่ยออยลองถ่ายดูแล้วก็สามารถทำขายาวได้นะคะ ภาพสวยเก็บรายละเอียดได้ชัดดี หรือว่าจะถ่ายเป็นวิวต่างๆ ด้วยความที่คมชัดแล้วก็ contrast ดีเนี่ยก็ทำให้ภาพสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเลนส์ telephoto กันบ้างนะคะ ซึ่งไม่เหมาะกับถ่ายภาพคนอยู่แล้ว เดี๋ยวออยถ่ายวิวให้ดูดีกว่า นี่ไหนๆเราก็มานอกสถานที่แล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถซูมได้สูงสุด ยี่สิบ เท่าเลยนะ ต้องมือนิ่งนิดนึงนะคะ ออยว่าก็ยังเบลอๆอยู่นะ ถ้าเกิดกำลังดีเนี่ยประมาณ สอง เท่าจะโอเคกว่า ยี่สิบ เท่าอาจจะต้องมีขาตั้งแล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ยังมีความเป็นวุ้นอยู่ แต่ สอง เท่าเนี่ยโอเคเลย ต่อไปก็เป็น Night Mode นะคะ หรือว่าโหมดกลางคืน ตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะ เดี๋ยวออยไปหาที่แสงน้อยถ่ายดีกว่า เดี๋ยวตอนแรกเราลองเป็นโหมดกลางคืนให้ดูก่อนนะคะ นี่จะเห็นว่าเขาใช้เวลาประมวลผลแป๊บหนึ่ง ภาพที่ได้เนี่ยเขาก็จะปรับแสงมาให้แล้วนะคะ ซึ่งจะเห็นมีความคมชัดแล้วก็ contrast ที่กำลังสวยดูเท่ไปอีกแบบนะ ภาพดูสว่างขึ้นจริง มี noise น้อยแล้วก็คมชัดค่ะ ทีนี้เรามาลองโหมด Portrait กันบ้างนะคะ พอเปิด เอช ดี อาร์ กับ เอ ไอ ร่วมกันเนี่ย ก็ช่วยปรับแสงอัตโนมัติทำให้ภาพสว่างมากต่างกับโหมดกลางคืน ภาพชัดไม่เบลอสีสวยสมจริงไม่ดูแต่งเกินไปนะคะ แต่ต้องมือนิ่งๆหน่อยนะ ไม่งั้นภาพอาจจะซ้อนกันได้สำหรับเซลฟี่นะคะ แม้ว่าจะอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ยก็ยังสามารถเซลฟี่ได้ เดี๋ยวออยลองถ่ายให้ดูเลย ซึ่งเราก็ยังเลือกสไตล์เรื่องความ beauty ได้ตามสไตล์ของ vivo เลยนะคะ ซึ่งข้อดีของอันนี้เนี่ยที่ออยชอบมากๆเลยเวลาที่เราเลือกฟิลเตอร์ต่างๆแต่งหน้าเนาะ แม้ว่าออยจะใส่แมสอยู่ก็ตามก็จะไม่มีแบบรอยปากขึ้นทับแมสนะคะ เขาจะแต่งเฉพาะส่วนที่เป็นหน้าของเราให้ ไม่มีความโป๊ะนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีโหมดอื่นๆให้ลองเล่นกันอีกเพียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Pro Sport อันเนี้ยเอาไว้จับภาพเคลื่อนไหวไวๆเวลาเราดูกีฬาอยู่ แล้วก็ยังมี Astro Mode กับโหมด Super Moon อันนี้เอาไว้ถ่ายดวงดาวดวงจันทร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นโหมด Long Exposure ที่เราสามารถถ่ายเทคนิคเส้นแสงต่างๆ ตอนกลางคืนเนี่ยถ่ายไฟสวยๆก็สามารถทำได้ค่ะ ถ่ายภาพกันไปเยอะแล้วเรามาดูที่วิดีโอกันบ้างค่ะกันสั่นแน่นอนว่าดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะ ยิ่งถ้าเกิดเปิด Ultra Stable เนี่ย ภาพยิ่งนิ่งไม่ลอยแล้วก็ smooth มาก ๆ เลยค่ะ รุ่นนี้สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งแบบ สามสิบ เฟรม แล้วก็ หกสิบ เฟรมเลย แต่พอเปิดสุดแล้วเนี่ยกันสั่นก็จะไม่ทำงานนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวออยเทียบให้ดูชัด ๆ เลยว่าระหว่าง โฟร์ เค แบบไม่เปิดกันสั่นกับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ว่าเปิด Ultra Stable จะต่างกันขนาดไหนนะคะ อันนี้ไปตัดสินกันดู ส่วนตัวเนี่ยออยว่าวิดีโอที่อัดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยก็จะมี crop หายไปบ้าง แต่ก็ยังคมชัด แล้วก็ยังกันสั่น smooth เคลื่อนไหวต่างๆโฟกัสได้ดีกว่านะคะ ก็เลยถ่ายได้สบายกว่าเยอะเลย แถมเอาใจคนชอบถ่ายภาพยนตร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีโหมด cinema มาให้ ถ่ายแล้วสามารถตัดในเครื่องได้เลย จะใส่เพลงใส่เทคต่างๆ ก็ทำได้ง่าย ๆ ถ่ายมาตั้งนานแล้วเนี่ยเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะคะเอาขอพูดถึงการใช้งานอื่นๆบ้างแล้วกัน อย่างตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์เขาก็สวยแล้วก็บางเบานะคะออยถือมาตั้งนานก็ไม่เมื่อยมือ แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยก็ touch ได้ smooth ลื่นไหลเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้ค่า refresh rate มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วก็รุ่นนี้เขาอัปเกรด chipset เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะคะ เปิดแอปเปิดกล้องต่างๆเนี่ยก็ไม่รวนเลยถ่ายมาได้ลื่นไหลอยู่ตลอด ซึ่งรุ่นนี้เป็น Extended RAM นะคะ ที่เราสามารถเพิ่ม RAM ได้ RAM เขาให้มาถึง สิบสอง กิกะไบต์ เราสามารถเพิ่มได้อีก สาม กิกะไบต์เลย เล่นเกมได้ลื่น เล่นแอปสลับกันไปมาเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะกระตุกนะคะ ลื่นไหลมาก รุ่นนี้ใส่ เอส ดี card เพิ่มไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ให้เรามาถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สามารถถ่ายรูปใส่ไฟล์ต่างๆ ได้สบายๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าไม่พอเนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็สามารถไว้ในคลาวด์ต่างๆ ได้อยู่แล้วเนาะ มาถึงข้อสังเกตกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือรุ่นนี้เขาให้แบตมาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งออยว่าก็ถือว่าน้อยไปหน่อยสำหรับมือถือในยุคนี้นะคะ เวลาที่ออยใช้เนี่ยก็หมดค่อนข้างเร็ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ยังดีที่เขาให้ชาร์จเร็วมาถึง สามสิบสาม วัตต์ ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วค่ะ อย่างที่สองก็คือด้วยความที่รุ่นนี้รองรับ ห้าจี นะคะ เวลาที่เราใส่ซิม ห้าจี เล่นทั้งวันเนี่ย ก็เป็นธรรมดาที่เครื่องจะร้อนนะคะ เวลาออยเล่นกลางแดดเนี่ยก็ยิ่งร้อนไปใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ร้อนถึงขั้นว่าเครื่อง shutdown หรือว่าถ่ายรูปทำอะไรไม่ได้เลยนะ สรุปนะคะว่า
vivo x หกศูนย์ Pro ห้า จี
มาในราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลายๆ คนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ออยว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยกล้องเขาดีขึ้น แล้วก็การทำงานต่างๆ ดีขึ้น จอ smooth ขึ้น chipset ก็ดีขึ้นนะคะ แถมยังรองรับ ห้าจี เพราะฉะนั้นออยว่าเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือไว้ใช้งานยาวๆ ครบจบในเครื่องเดียวนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ยังไงก็ตามมือถือมีหลายเลนส์หลายราคานะคะ ก็ไปเลือกตามความต้องการของแต่ละคน แต่อย่าง vivo เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ แล้วก็บริการหลังการขายเขาดีด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ชอบกันหรือเปล่าออกมาข้างนอกแล้วก็ถ่ายให้ดูแบบนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย